ปี สองพันยี่สิบห้า เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปีทองของวงการเกม RTS เลยครับ เพราะในปีนี้นอกจากจะมีเกม RTS น้ำดีออกมาให้เราเล่นเยอะแล้ว ยังเป็นการส่งไม้ต่อไปให้กับปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยครับ เพราะว่าปีหน้ามีเกม RTS น่าสนุกเยอะมากที่กำลังจะออกมาให้เราเล่นกันนะครับ และในคลิปนี้ผมได้รวบรวมเอา สิบ เกม RTS ที่น่าสนใจมาแนะนำให้คุณผู้ชมรับฟังกันครับ Defcon Zero นี่เป็นเกม RTS ที่สร้างโดยได้รับแรงบันดาลใจอย่างเต็มเปี่ยมจากเกม Red Alert สอง แล้วก็ Tiberium War นะครับทำให้ตัวของ gameplay ขั้นพื้นฐานเนี่ยจะเป็นแบบที่แฟนเกม ซี เอ็น ซี คิดถึงแน่นอน นอกจากนี้ตัวเกมเนี่ยก็ยังได้เพิ่มระบบเข้ามาใหม่อย่างระบบ Cover ที่เหล่าทหารราบนะครับจะเข้าที่กำบังแบบอัตโนมัติเพื่อลด damage และ unit บางชนิดเนี่ยก็อาจจะมีอาวุธให้ใช้งานมากกว่าหนึ่งอย่าง โดยที่จะมี เอ ไอ คอยสลับอาวุธที่ชนะทางให้แบบอัตโนมัตินะครับ ในด้านของงานภาพและเอฟเฟกต์เนี่ยก็จัดว่าสวยงามตามท้องเรื่องครับ เพราะตัวเกมเนี่ยใช้ตัว Unreal Engine ไฟว์ ในการพัฒนาในด้านของคอนเทนต์นะครับ ตอนนี้ตัวเกมเปิดเผยมาว่าจะมีอยู่ทั้งหมด สาม โหมดครับ นั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่อง โหมดที่สองเนี่ยก็คือโหมดออนไลน์เอาไว้ต่อยเพื่อนนะครับ และโหมดสุดท้ายก็คือโหมด Tower Defense ที่เราต้องคอยกันบ้านจากบอทที่มันจะปลุกมาแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ และแน่นอนว่านี่คือเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ซี เอ็น ซี ดังนั้น Super Weapon จะขาดไปได้ไงใช่ไหมล่ะครับ เกมนี้มีให้ใช้ และตัวของ Super Unit แบบพวกทันย่าอะไรพวกนี้ครับ ในเกมนี้เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าพวก unit ระดับนี้ครับมันจะเก่งจนเข้าขั้นขี้โกงเลย ก็ต้องมารอดูกันครับว่ามันจะขี้โกงยังไงนะ ตัวเกมยังไม่มีระบุวันวางจำหน่ายนะครับ แต่ทางทีมงานก็ได้แอบกระซิบมาบอกว่าในเร็วๆนี้น่าจะปี สองพันยี่สิบหก นี่แหละครับ จะได้มีตัว demo ปล่อยมาลองให้เล่นนะครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam นะ รอ demo มาแล้วเรามาเล่นด้วยกันนะครับ เกมถัดมาเรามาอยู่ที่ Warhammer โฟร์ตี้ เค Dawn of War โฟร์ หลังจากที่ภาค สาม มันออกมาในสภาพที่เละเป็นโจ๊กนะครับ การกลับมาในครั้งนี้ทางทีมผู้สร้างจึงได้เปลี่ยนแนวของ gameplay เนี่ยให้มันกลับไปเป็นแบบภาคแรก ซึ่งอันเนี้ยผมดีใจมากๆ เพราะ Dawn of War ภาคแรกนะครับผมชอบเล่นมาก ระบบมันมีเสน่ห์ที่แบบเกม RTS อื่นมันไม่มีให้เราเล่นแบบนี้ครับ โดยเฉพาะการสลับอาวุธที่แบบ โอ้โห อาวุธตีใกล้นี่โคตรสะใจอะเกมนี้ผมพูดตามตรงเลย นี่ยังไม่รวมท่า Synchronize Kill ที่ภาคนี้ก็เอากลับมาด้วยครับ บอกเลยว่าดูทีไรสะใจทุกที โอ้ผมอย่างชอบที่เขาเอาระบบนี้กลับมาได้ใจมากๆครับ นอกจากนี้ครับตัวเกมเนี่ยก็ยังมีการนำเอาระบบที่เข้าท่าจากภาคอื่นเข้ามาผสมบ้างครับ อย่างการประทับ cover แบบภาคสองนะครับเอาเข้ามานะ ในตอนนี้ครับผมตัวเกม confirm มาแล้วว่าจะมี สี่ เผ่าหลักให้เราเลือกเล่นนะครับ นั่นก็คือพระเอกตลอดกาลอย่าง Space Marine เผ่า Orcs Orcs เผ่า Necron แล้วก็ Adeptus Mechanicus นะครับ ส่วนโหมดการเล่นในตอนนี้ครับตัวเกมเปิดเผยมา สอง โหมด นั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องนะครับที่จะมีความยาวมากถึง เจ็ดสิบ ภารกิจ และได้มือดีอย่างคุณจอห์นเฟรนช์ที่เคยประพันธ์บท Dockside Massacre ก็ได้มาร่วมแต่งในเรื่องในภาคนี้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่าในโหมดในเรื่องนี้ครับเราสามารถเล่นในทั้งโซโล่แล้วก็ co-op นะครับ ส่วนโหมดที่สองเนี่ยก็คือโหมดเล่นออนไลน์ที่ในภาคนี้ครับจะมีให้เราเล่นแบบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ สาม สาม นะครับ ตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ใครสนใจอย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผม Day One แน่นอน เพราะว่าภาคแรกเนี่ยมันเทพจริง Total War Warhammer โฟร์ตี้ เค หลังจากที่เป็นข่าวลือมานานมากๆแล้วนะครับ ในที่สุด ซี เอ ก็เอาจริงสักทีสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักซีรีส์ Total War ผมต้องขอเท้าความก่อนนะว่า นี่มันคือเกมแนววางแผนครับที่จะแบ่งช่วงการเล่นออกเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกนะครับจะเป็นช่วงวางแผน ส่วนช่วงที่ สอง จะเป็นช่วงต่อสู้ครับ โดยในช่วงวางแผนนี้ครับเราจะได้เล่นในรูปแบบของ Turn Based โดยหลักๆ ก็จะเป็นการบริหารบ้านเมืองอัปเกรดเทคโนโลยีเสริมสร้างกองทัพให้แข็งแกร่ง เพื่อเตรียมรับมือกับสงครามชิงจักรวาล ซึ่งในภาคนี้ครับเราจะได้ไล่ยึดดาวเคราะห์ในแต่ละระบบสุริยะ ส่วนในด้านความสัมพันธ์ทางการทูตภาคนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีครับ เพราะการใช้กระสุนเนี่ยน่าจะเป็นการคุยกันที่รู้เรื่องมากกว่านะ และเมื่อเราเข้าปะทะกับฝ่ายตรงข้ามก็จะเข้าสู่ช่วงการต่อสู้ครับผม ในช่วงนี้เราจะได้เล่นแบบเกม RTS Real Time นะครับ โดยที่ตัวเกมเนี่ยจะตัดช่วงฟาร์มออก ไม่ว่าจะเป็นการเก็บทรัพยากรสร้างฐานสร้างทหารเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะเน้นเฉือนกันด้วยการคุม unit การจัดกระบวนทัพ แล้วก็การใช้ความได้เปรียบจากชัยภูมิครับผม นอกจากการต่อสู้บนภาคพื้นของดาวเคราะห์แล้วนะครับ ผมคิดว่าในภาคนี้เราน่าจะได้ควบคุมยานรบให้ไปสู้กันในอวกาศนะครับ คือตัวเกมมันปูมาแล้วว่าเป็นการชิงจักรวาลนะมันก็ต้องมีการสู้ในอวกาศกันบ้างแหละ ส่วนฝ่ายหลักที่เปิดเผยมานะครับว่าเราจะได้เล่นแน่ๆ ก็มีอยู่ สี่ ฝ่ายครับ นั่นก็คือ Space Marine Orcs Orcs Aeldari และ Astra Militarum ที่เรานะครับสามารถปรับเปลี่ยนชุดเกราะแล้วก็พวกสีของตัวละครได้ตามใจชอบนะครับ ปัญหาของเกมนี้มีอยู่อย่างเดียวครับ ก็คือตอนนี้มันยังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายครับผม แต่คนก็คาดเดากันนะว่าไม่น่าจะเกินปี สอง ปีนี่แหละครับ เกมน่าจะวางขายนะครับ และถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam นะครับ แล้วก็เจอกันครับผมเพราะผม Day One แน่นอนเกมนี้ <laughs> เกมถัดมาเรามาอยู่กับเกม Total War Medieval ทรี ยี่สิบ ปีเต็มๆแห่งความหวัง วันที่ผมรอคอยก็มาถึง เอ๊ะ แต่แต่ยังก่อนนะผม เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมเพิ่งอยู่ในช่วง Pre-Process นะครับ ยังไม่ได้สร้างจริงๆนะ ซึ่งคนก็คาดเดากันว่าตัวเกมเต็มเนี่ยน่าจะมาประมาณ สามถึงห้า ปีนี่แหละครับ ถึงจะได้เล่นกันจริงๆอะเนาะ และการที่ผมเอาเกมนี้เข้ามาอยู่ใน list แนะนำเกม RTS ในปี สองพั พันยี่สิบหก ก็เป็นเพราะว่านี่คือภาคต่อของเกมระดับตำนาน Medieval ทู นะครับ ที่ตัวเกมจะพาเราย้อนกลับไปยังการรบในยุคกลาง ที่เราจะได้เป็นคนกำหนดโชคชะตากรรมของยุโรป หรือไม่ก็โดนบอทตบตายตั้งแต่ต้นเกมไปแหละครับ โดยที่ตัวเกมในภาคนี้ครับได้ทำการใช้ engine ใหม่อย่าง Warcore ที่จะเป็นการช่วยยกระดับทั้งงานภาพแล้วก็แอนิเมชันให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้ผมดีใจมากๆ เพราะว่า Total War ภาคใหม่ๆนะครับ ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันแข็งไปหน่อยนะ คืออยากให้แบบตัว Warcore เนี่ยช่วยอัปเกรดให้แอนิเมชันมันลื่นไหลแบบเกมภาคเก่าๆอย่างโชกุนสองได้ไหม ผมชอบครับผมแอนิเมชันมันดูเพลินมากเลยนะ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนะครับ แต่ผมก็หวังว่าภาคนี้จะออกมาดีนะ เพราะ Medieval ทู เนี่ยมันคือเกมระดับตำนานที่มีฐานแฟนคลับเยอะมากจริงๆครับผม ถ้าออกมาไม่ดีเนี่ย ซี เอ โดนเผาแน่ๆครับ และผมก็จะเชื่อว่าอาถรรพ์ภาค สาม ถ้าไม่ดีก็ห่วยแตกสุดๆไปเลย มันมีอยู่จริงอะนะ และถ้าตัวเกมมันทำออกมาได้ดีนะครับ ผมอยากจะขออยู่เรื่องนึงเลยก็คือ ขอให้ทำ ดี แอล ซี เป็นแบบ mod Era Total Conquest ให้หน่อยนะ คือเปิด map ไปเลยทั่วโลก ผมจะได้เล่นเป็นอยุธยาแล้วก็ทำการครองโลกครับผม <laughs> ตั้งตัวเป็นเจ้าโลกเลยครับผมแหมนั่นแหละฝันหวานเอาไว้ก่อนครับ เกมถัดมาครับเรามาอยู่กับเกม The First Explorer นี่เป็นเกมลูกผสมระหว่าง RTS แล้วก็ City Builder นะครับ ที่เป็นเหมือนการเอาเกม Civilization มาเปลี่ยนให้กลายเป็นเกม RTS ครับ โดยที่ตัวเกมเนี่ยจะมี setting อยู่ในช่วงยุโรปยุคโบราณ โดยจะมี สาม ฝ่ายให้เราเลือกเล่น นั่นก็คือโรมัน คาเทจ แล้วก็กอนะครับ โดยที่ตัวเกมก็จะให้เรารับบทเป็นนักตั้งถิ่นฐานไฟแรงที่ต้องคอยสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ เก็บทรัพยากร เพิ่มประชากร สร้างกองทัพและขยายอาณาเขตของตัวเองเพื่อยึดดินแดนนี้ให้เป็นของเราเพียงผู้เดียวครับผม แต่สำหรับใครที่เป็นสายสงบสุขนะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็แอบกระซิบมาว่าตัวเกมนี้จะได้เพิ่มเงื่อนไขชัยชนะอย่างอื่นเข้ามา อย่างเช่นการชนะด้วยทางเศรษฐกิจ หรือว่าเป็นการชนะด้วยการสร้างโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆให้สำเร็จนะครับ ก็นั่นแหละครับ เหมือนเกม Civilization เลยนะ ซึ่งตัวเกมนะครับก็ได้ใช้ Unreal Engine ไฟว์ ในการพัฒนาก็ทำให้งานภาพของเกมนี้ดูสวยไม่ขัดตาแน่นอนครับผม ตัวเกมยังไม่ได้มีกำหนดวันวางจำหน่าย แต่ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam นะ Sanctuary นี่คือเกม RTS ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Supreme Commander โดยจุดเด่นของเกมนี้ผมจะยกให้เรื่องของความอลังการครับ เพราะตัวเกมได้เลือกใช้สเกลของ unit ตามแบบที่มันควรจะเป็นเลยทำให้ unit ของเกมนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆ แถมเอฟเฟกต์ก็ยังถือว่าอลังการสมกับเป็นตัวที่โหดจริงๆครับผมไอ้พวกตัวใหญ่ๆอะนะ นอกจากนี้ตัวเกมยังมาพร้อมกับระบบเปลี่ยนแปลงสภาพสิ่งแวดล้อมครับที่มีผลต่อสนามรบเช่น พายุหิมะฉับพลันที่จะแช่แข็งทุกสิ่งทุกอย่างที่มาขวางหน้าครับผม และถ้ามันไปเกิดในมหาสมุทรนะก็จะทำให้พวกเรือรบเนี่ยขยับไม่ได้พื้นมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็งครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทัพบกที่มันจะกลายเป็นช่องทางใหม่ในการบุกศัตรูได้ครับและด้วยความที่สนามรบของเกมนี้มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ มีจุดให้เราต้องไปคุมทัพหลายจุดนะครับ มันอาจจะทำให้บางครั้งเราลืมกลับมาสร้างฐานสร้าง unit ที่บ้านได้ ดังนั้นตัวเกมเนี่ยก็เลยมาพร้อมกับระบบสร้างฐานสร้าง unit แบบ auto ครับผมจากเซตที่เราแบบเซตเอาไว้ก่อนเข้าเกม ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าระหว่างเกมเราจะปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ แต่ก็ต้องมารอดูกันครับผม ตัวเกมจะปล่อย demo ออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ใครสนใจอย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam ครับ Systemic war นี่คือเกม RTS สไตล์ War Game ที่จะเน้นเรื่องของความสมจริงของสมรภูมิยุคปัจจุบัน โดยเกมนี้เราสามารถเล่นเป็นกองทัพได้แบบหลายชาติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา จีน รัสเซีย ยูเครน โปแลนด์ หรือว่าตุรกีนะครับ ตัวเกมจะมี unit ให้เราเลือกใช้แบบไม่ซ้ำกันมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว และสมรภูมิเนี่ยก็อ้างอิงมาจากสถานที่จริงนะครับ ให้เราเลือกเล่นมากกว่า ยี่สิบห้า map โดยโหมดหลักของตัวเกมนี้ก็คือโหมดแคมเปญครับผม ที่เราเนี่ยจะต้องนำพาประเทศที่เราเลือกให้กลายเป็นผู้นำโลกให้ได้ ซึ่งโหมดนี้จะแบ่งเกมการเล่นออกเป็น สอง ช่วงนั่นก็คือช่วงบริหารเมืองแล้วก็ช่วงการต่อสู้ ในช่วงการบริหารเมืองจะมีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับเกมอย่าง Heart of Iron ที่เวลาจะเดินแบบ real time เราต้องคอยบริหารบ้านเมือง จัดการเรื่องการทหาร การทูต การค้นคว้าเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และความพึงพอใจของประชาชนนะครับ และมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ นั่นคือการใช้สงครามจิตวิทยาอย่างเช่นเรื่องของการสร้าง fake news ครับผม การทำแบบนี้ก็เพื่อสร้างความชอบธรรมในการโจมตีศัตรูที่เราต้องการนะครับ ส่วนช่วงที่สองครับก็คือช่วงต่อสู้ โดยรูปแบบของตัว gameplay เนี่ยก็จะคล้ายแบบพวก Broken Arrow ครับที่จะเป็นการแข่งกันยึดพื้นที่นะครับ ตัวเกมเนี่ยยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่าย แต่ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam ครับผม Barkhan เกมจากผู้สร้าง War Selection มาในคราวนี้เขาได้เลือกทำเกม RTS ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Dune สองพัน โดยที่เกมนี้ครับจะมี setting อยู่ในดาวเคราะห์ทะเลทรายขนาดยักษ์ที่มีอยู่ สาม ตระกูลหลักนะครับทำสงครามเพื่อแย่งชิงแร่หายาก ความโหดร้ายของดาวเคราะห์นี้ไม่ได้มีแค่สงครามจากน้ำมือของมนุษย์ แต่มันก็มาจากสิ่งมีชีวิตใต้ผืนทะเลทรายอย่างเจ้าตัวหนอนยักษ์ที่พร้อมจะสังหารทุกสิ่งทุกอย่างที่มาขวางหน้า และผมคิดว่าถ้าคุณผู้ชมฟังมาถึงณจุดจุดนี้เนี่ยก็น่าจะคิดเหมือนกันครับว่าอันเนี้ยไม่ใช่แรงบันดาลใจแล้วล่ะ <laughs> ก็เหมือนกันเป๊ะขนาดเนี้ยก็นะ มันก็ต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้มั่งละครับ แล้วก็ใน สาม ตระกูลนี้ครับก็จะแบ่งออกเป็น The Clan of Power เป็นตระกูลที่จะเน้นเรื่องของยานพาหนะเกราะหนักนะครับ ตระกูลที่สองเนี่ยก็คือ The Clan of Will เป็นตระกูลที่เน้นการโจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำ และสุดท้ายคือ Clan of Tricky โดยที่ตระกูลนี้จะเน้นไปในเรื่องของเทคโนโลยีระดับสูงครับผม ก็อาจจะเรียกได้ว่านี่คือเกมสำหรับคนที่คิดถึงเกม Dune เวอร์ชันเกม RTS แบบคลาสสิกนะครับ ตัวเกมเนี่ยยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่าย แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็อย่าลืมไปกด wishlist กันได้ในตัว Steam ครับผม เกมถัดมาครับเรามาอยู่กับเกมอย่าง Thunder Strike ไฟ การกลับมาของเกม RTS ที่สนุกแต่ไม่ค่อยมีคนสนใจกันสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการกลับมาในภาคนี้เนี่ยก็ยังเป็นธีมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเช่นเคย ที่จะเน้นไปเรื่องของความสมจริงทางด้านประวัติศาสตร์ โดยสมรภูมิหลักนะครับก็จะอยู่ที่ยุโรปแล้วก็แอฟริกาเหนือ ความพิเศษของภาคนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของความหลากหลายของ unit ที่มีให้เราเลือกใช้งานมากถึง สามร้อย หน่วย แบ่งเป็นทหารราบ หนึ่งร้อยสิบ หน่วย และยานพาหนะอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ แบบครับผม ในภาคนี้นอกจากที่เราจะได้เลือก skill ของผู้บัญชาการแล้ว เรายังสามารถเลือกหลักนิยมนะครับที่จะช่วยอัปเกรดให้กองทัพของเราเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้น ในด้านของงานภาพกราฟิกก็ถูกอัปเกรดให้ดูสวยและดูอลังการมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจน ส่วนในโหมดการเล่นครับก็จะมีอยู่ สอง โหมด นั่นคือโหมดออนไลน์ และก็โหมดเนื้อเรื่องที่จะมีให้เราเลือกเล่นถึง ยี่สิบห้า ภารกิจ และในแต่ละภารกิจเนี่ยครับก็จะมีความอิสระมากยิ่งขึ้นมากกว่าภาค สี่ นะครับที่เอ่อเรียกได้ว่าเน้นทำตามสคริปต์จับมือผู้เล่นนะ ภาคนี้จะมีความเป็นแบบ sandbox อยู่มากพอสมควรเลยนะครับ โดยที่ตัวเกมมีกำหนดวันวางจำหน่ายปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ใครสนใจก็อย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam ครับผม เกมสุดท้ายเรามาอยู่กับเกม Veil of Ashes นี่เป็นเกม RTS ที่มีระบบคล้ายกับเกมอย่าง Company of Hero ที่มาในธีมของ Dark Steampunk มันเลยทำให้ตัวของ unit เกมนี้ครับ มันดูค่อนข้างแปลก แต่ก็น่าหยิบเอามาเล่นครับ โดยเฉพาะพวกตัวใหญ่ๆ อย่าง Colossus Behemoth เนี่ย บอกได้เลยครับว่าน่าเล่นจัดๆมันดูเวอร์ดีอะผมชอบ แต่ก็มีเรื่องขอแซวๆนิดนึงครับ นั่นก็คือเรื่องของ ยู ไอ แล้วก็ช่วงตอนเลือกเกิดครับผมที่มันดูค่อนข้างคลับคล้ายคลับคากับเกมอย่าง Battlefield ซะเหลือเกิน หรือว่าผมคิดมากเกินไปเองหรือเปล่านะ นอกจากนี้ครับตัวเกมเนี่ยจะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด สาม ฝ่ายครับ ซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมี unit ที่มีความเป็น unique ของตัวเองนะ ฝ่ายแรกครับก็คือจักรวรรดิคริทรีทานิกเซรั่มอันนี้บอกก่อนครับว่าน่าจะอ่านผิดนะ เพราะชื่อตั้งยากจัด ด้วยฝ่ายนี้ครับก็จะเป็นจักรวรรดิสุดคลั่งที่เน้นในเรื่องของกองทัพจักรกลรถถังหนักเป็นหลักนะครับ ฝ่ายที่สองนี่ก็คือกลุ่มศักดินาโลเฮมไรส์นี่เป็นฝ่ายที่ยังยึดมั่นในจิตวิญญาณแบบอัศวินนะครับ จะเน้นจัดทัพในรูปแบบของความสมดุลครับผม และฝ่ายสุดท้ายครับนั่นก็คือกลุ่มคอมมิวนิสต์ครับผม กองทัพฝ่ายนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ความคล่องตัวแล้วก็การบุกโดยใช้กลยุทธ์แบบคลื่นมนุษย์นะครับ เน้นถมทหารเน้นถมรถถังนะครับ ในด้านโหมดการเล่นเนี่ยเกมนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง โหมด ก็คือโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็โหมดออนไลน์นะครับ ซึ่งโหมดออนไลน์นะครับก็มีตั้งแต่ หนึ่งหนึ่ง นะครับยันไปถึงทีมเกมแบบ สี่ปะทะสี่ครับผม ตัวเกมยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่าย แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็อย่าลืมไปกด wishlist กันได้ใน Steam ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ เกม RTS ที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้ มีเกมไหนที่เข้าตากันบ้างหรือเปล่าครับ อันนี้ผมพูดความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมว่าปีหน้า Dawn of War สี่ เนี่ย ผมจัดแน่นอนก็เป็นผลพวงมาจากภาค Remaster นี่แหละครับ คือผมเนี่ยไม่เคยเล่นภาค หนึ่ง แบบ original นะ แต่พอมาจากภาค Remaster ปุ๊บ รู้ได้เลยว่า Dawn of War ภาคแรกเนี่ยมันพิเศษจริงๆครับผม ระบบการเล่นมันค่อนข้างดีเลย ขาดเพียงแค่เกม มันเก่าเกินไปหน่อยครับ ต้องรอยกเครื่องใหม่ให้หมดเนาะ ผมก็คาดหวังกับภาค สี่ มากๆ เพราะว่ามันคงจะพัฒนาระบบอะไรหลายๆอย่าง ให้มันแบบเป็นมิตรกับผู้เล่นมากยิ่งขึ้น มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ และในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ